สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ เจาะลึกตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้กับหมวย Thanawan Panthachot ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ rebound ขึ้นมาในวันศุกร์นะคะ เมื่อวานนี้ไม่สามารถ rebound ต่อเนื่องได้นะคะ ปิดตลาดในแดนลบค่ะ เช้าวันนี้บรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยนะคะ เปิดมาอยู่ในแดนลบและหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาเรียบร้อยค่ะ ติดลบลงมาตอนนี้ประมาณ หก จุดนะคะ ที่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์สี่ จุดนะคะคุณผู้ชมคะ ส่วนตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบนะคะ ฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนนี้ปิดในแดนลบกันส่วนใหญ่ค่ะ ดาวโจนส์ลงไป แปดสิบห้า จุด NASDAQ ลบ เก้า เอส แอนด์ พี ลงไป สิบ จุดนะคะ ส่วนฝากฝั่งของยุโรปคละเคล้ากันไปค่ะ ฟุตซี่ลอนดอนบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง จุด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสลบ หกสิบสอง จุด ดัชเยอรมนีร่วงลงมา สามสิบหก จุดนะคะ กลับมาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบโตเกียวลงมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดค่ะ สิงคโปร์ลบ ห้า จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงติดลบ เก้าสิบสอง จุดนะคะ มีตลาดหุ้นของมาเลเซียลงมา สาม จุดค่ะ มีบางตลาดที่บวกอย่างเช่นอินโดนีเซียและก็เวไต้หวันนะคะ ส่วนบรรยากาศการลงทุนของเซ็ตที่ย่อหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาแบบนี้ downside risk ด้านล่างจะลึกไหมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไง ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเราค่ะ กับทางด้านของรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณกวีชูกิจเกษมค่ะ คุณกวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หลุดพัน ค่ะ หลุดพันห้าร้อยลงมาอีกรอบนึงแล้ว
เรียบร้อยครับผมอ่า
นะคะ อย่างที่คุณกวีเคยบอกว่าเดือนนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
อ่า ใช่แล้วนะฮะเราก็ยังมองว่าไม่ดีอยู่ต่อเนื่องนะครับ
นะคะ ค่ะ
เพราะว่า เราเริ่มต้นกันที่ตัวค่าเงินบาทก่อนนะครับสังเกตให้ดีนะครับว่าค่าเงินบาทตอนนี้มีการอ่อนค่าลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างเร็ว อันนั้นเผอิญเนี่ยเป็นความตั้งใจของทางการด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งความตั้งใจตรงนี้เขาตั้งใจจะให้เงินบาทอ่อนไปอีก สาเหตุหลักๆก็คือเขาคงค้นพบแล้วล่ะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่สามารถกระตุ้นได้ด้วยอะไรละนะครับ
ค่ะ
ทางเดียวที่จะกระตุ้นได้ก็คือต้องให้ส่งออกเนี่ยฟื้นตัวเพราะฉะนั้นการกดดันให้ค่าเงินบาทอ่อนลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ส่งออกเนี่ยฟื้นตัวได้
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้การบริโภคเนี่ยมันฟื้นตัว เพราะว่าไปหวังพึ่งมาตรการภาครัฐเนี่ยคงลำบาก เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคงไปเน้นในโครงการระยะกลางถึงยาวมากกว่าที่จะมาเน้นในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพราะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นมันก็คือประชานิยมนั่นแหละ ก็คือใส่เงินเข้ามาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่ทำแน่ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลง แล้วก็เราลดดอกเบี้ยลงสองครั้งในช่วงสองครั้งสองในการประชุมนโยบายสองครั้งติดเลยเนี่ยมันก็เป็นการยืนยันค่อนข้างชัดเจน
ติดกันเลย
แล้วก็มีการออกมาตรการ ผ่อนคลายการเก็งกำไรอีกต่างหากพูดง่ายๆคือช่วยมาเก็งกำไรค่าเงินบาทกันหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับเอากู้เงินบาทมา short กันเยอะๆนะค่าเงินบาทมันจะได้อ่อนค่าลง ซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้ความกังวลของนักลงทุนต่างประเทศในการถือครอง
สินทรัพย์
สินทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินบาทนะครับซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าตราสารหนี้ถูกขายออกมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้มีการซื้อคืนของนักลงทุนต่างประเทศ แต่ก็ยัง short position ใน เซ็ต ห้าสิบ Future ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ
ในขณะถ้าเรามองในตรงนี้มันก็จะเป็นภาพที่กดดันอยู่ในเรื่องของนักลงทุนต่างประเทศที่ขาย แล้วก็เดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่นักลงทุนต่างประเทศมักจะขายเป็นธรรมชาติของเขา
อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เงินบาทนี้ยังไม่นับรวมว่ามันจะมีปัจจัยลบต่อไปข้างหน้าก็คือว่าการจ่ายปันผลจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
ซึ่งนักลงทุนต่างประเทศเวลาได้เงินปันผลไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มเอาเงินออก ซึ่งการเอาเงินออกเนี่ยมันก็จะทำให้เงินบาทอ่อนลงไปอีกนะครับ
อืม อืม
จะเห็นผลมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนะฮะอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งซึ่งตลาดเองคงยังต้องกังวลไปเรื่อยๆจนถึงช่วงไตรมาสที่สาม
อืม
ก็คือเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
สหรัฐ
สังเกตให้ดีนะครับช่วงนี้
ค่ะ
บางครั้งตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่านักนักวิเคราะห์กับนักลงทุนไม่ได้เปลี่ยนมุมมองเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยมีอัตราผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มมีการมองกันว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะขึ้นได้นะครับโดยมองกันส่วนใหญ่นะครับก็จะอยู่ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าหลักๆเลยเนี่ยที่มากที่สุดก็คงจะเป็นเดือนเก้านะครับแต่ว่าไตรมาสสามเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของที่นักวิเคราะห์มองว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับจากเดิมที่อยู่ประมาณแค่ห้าสิบครึ่งครึ่งตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละก็แสดงว่าการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกามีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากแล้วซึ่งก่อนที่จะขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนมันต้องมีการปรับ position ของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง
ค่ะ
มันก็จะเป็นความกังวลต่อเนื่องนะครับส่วนเรื่องกรีซผมมองว่าเป็นประเด็นที่เป็น noise มากกว่าที่จะเป็นประเด็นหลักมันก็อาจจะเข้ามาบ้างแล้วก็ลบลบมันก็อย่างมันก็เป็นปัจจัยกดดันในเดือนนี้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนยังคงต้องระมัดระวังนะครับเราคิดว่าการปรับฐานลงมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเรายังมองว่าตลาดระยะกลางยังเป็นบวกเพียงแต่ว่าด้วยปัจจัยพื้นฐานที่มันยังไม่
อืม ค่ะ
support ด้วย valuation ตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้มีการปรับฐานลงมาผมคิดว่าแนวรับจะอยู่แถวประมาณหนึ่งสี่แปดศูนย์นะเป็นแนวรับแรกซึ่งก็เป็นแนวรับที่อาจจะทยอยเก็บ
ค่ะ
ใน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 ไม้แรกก่อนนะครับแล้วไม้ที่สองเนี่ยอาจจะไปรอแถวประมาณหนึ่งสี่หกศูนย์
แนวรับแรกนะคะ ค่ะ หนึ่งสี่หกศูนย์
นะครับก็จะเป็นไม้ที่สองทำไมทำไมผมก็คิดว่าลงรอบนี้ยังคงเป็นโอกาสในการซื้อ
ค่ะ
หรือมันอาจจะลงกว่านี้ก็ได้นะครับผมบอกผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่า downside ที่ผมมองแถวอยู่ประมาณตรงนี้ฮะหนึ่งสี่ห้าศูนย์ถึงหนึ่งสี่หกศูนย์
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ยิ่งเป็นโอกาสในการที่จะซื้อนะครับอาจจะเตรียมเงินสดไว้เพื่อความเสี่ยงในการที่จะต่ำลงมากว่าหนึ่งสี่หกศูนย์ก็ได้เพราะว่าผมมองว่าพอต่ำกว่าตรงนั้นปุ๊บเนี่ยแรงขายจากนักลงทุนหลายๆกลุ่มจะหายไปแรงขายจากพวก prop trade จะหายไปแรงขายจากกองทุนจะหายไปจะมีแรงซื้อเข้ามาด้วยเพราะว่าคนจะเริ่มซื้อ
ค่ะ
แอล ที เอฟ เข้ามามากขึ้นสภาพคล่องในโลกยังคงสูงอยู่สภาพคล่องในประเทศยังคงสูงอยู่ถ้า valuation ลดลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเขาก็จะเริ่มซื้อยังเห็นเห็นยังเห็นแบงก์เขาค่อนข้างชัดเจนลงมาลึกๆปุ๊บพอพับพับหนึ่งปุ๊บมันก็จะเริ่มมีการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานนี้แบงก์เองก็ rebound ขึ้นมาก็แสดงเห็นว่าถ้า valuation มันได้คนก็จะพร้อมที่จะเข้าไปซื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในระดับประมาณหนึ่งสี่ห้าศูนย์
ค่ะ
หนึ่งสี่หกศูนย์ valuation มันเริ่มเริ่มมีความเหมาะสมมากขึ้นและครึ่งปีหลังมันจะดีขึ้นตรงที่ว่า คนจะไปเล่นกำไรสุทธิปีหน้าละเขาจะไปเล่นกำไรสุทธิปีนี้ละ พี อี ครึ่งปีหลังก็จะลดลงโดยธรรมชาติของมันมันก็ยิ่งทำให้ valuation มันยิ่งน่าสนใจมากขึ้นและครึ่งปีหลัง เฟดก็น่าจะชัดเจน เศรษฐกิจไทยก็น่าจะเริ่มฟื้นตัวจากค่าเงินบาทที่อ่อนส่งออกก็น่าจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเรามองว่าดีกว่าครึ่งปีแรกแน่ๆงั้นครึ่งปีหลังเรายังมองว่า
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย นะงั้นลงมา
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเนี่ยผมคิดว่า upside gain ที่น่าจะได้เนี่ยมันน่าจะเริ่มได้แล้วนะครับ
สองร้อยจุด ค่ะเพราะฉะนั้นก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แนวรับแรกถ้ายังไงลงมาก็ทยอยซื้อไม้แรก
ใช่ครับ ก็หนึ่งสี่ ทยอยซื้อ
ลงมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
หกสิบครับผม
หรือต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบวกลบ
อ่าซึ่งเราไม่รู้ตรงนั้นมันจะมันจะลงไปที่เท่าไหร่นะครับแต่
มันจะลงไปหรือเปล่า แต่เป็นทยอยซื้อได้ถ้า
แต่ตามสถิติหนึ่งสี่หกศูนย์เนี่ยเป็นเป็นจุดที่น่ารับที่สุดนะครับ
ค่ะ ถ้าเทียบ valuation แล้วในช่วงครึ่งปีหลังยังมอง หนึ่งพันหกร้อย เพราะฉะนั้นยังมี upside อยู่นะคะทีนี้ลงมาแบบนี้ด้วยภาพรวมปัจจัยเศรษฐกิจแบบนี้เงินบาทอ่อนค่าแบบนี้จี
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ดี พี ก็ไม่ค่อยจะโตแบบนี้
อ่าฮะ
จะต้องเลือกลงทุนหุ้นแบบไหนคะ
จริงๆแล้วหุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทอ่อน
ค่ะ
น่าจะเป็นหุ้นที่ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับเพราะว่าดูเหมือนรัฐบาลจะกระตุ้นการส่งออกแต่ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันว่าเดี๋ยวเรามีปัจจัยลบใกล้ๆนี้ก็คือการประกาศตัวเลขส่งออกเดือนเมษายนซึ่งมันยังไม่ฟื้นตัวแน่ๆนะครับเพราะว่าเราเห็นตัวเลขส่งออกนำเข้าของประเทศจีนละยังติดลบอยู่ทั้งที่ทุกคนมองว่าถ้าจะเป็นบวกแล้วนะปรากฏว่าติดลบยิ่งตัวเลขนำเข้าลบตั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ในเดือนเมษาของประเทศจีนมันจะยิ่งส่งผลมาให้การส่งออกของไทยเพราะว่าเราก็ส่งออกประเทศจีนเยอะเหมือนกันมันก็จะชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นการส่งออกมันก็จะแย่ แต่ว่าในแง่ของการเก็งกำไรเนี่ยการที่ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันน่าจะช่วยกระตุ้นการส่งออกได้ในอนาคตแล้วก็หุ้นในกลุ่มบางกลุ่มที่มีการส่งออกที่ดีอยู่แล้วอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะดูเซาหมดนะครับการส่งออกสินค้าเกษตรดูแย่แต่การส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์กลับดูดีขึ้นอันนี้อาจจะเป็นอานิสงส์ที่ดีจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยุโรปเศรษฐกิจอเมริกาก็เลยทำให้การนำเข้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมันเริ่มกลับมานะครับขาย
ค่ะ ค่ะ
iPhone ได้ดีขึ้นขายโทรศัพท์มือถืออะไรได้ดีขึ้นใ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 นทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าหุ้นที่น่าสนใจเป็นหุ้นกลุ่มส่งออกวันนี้ก็เลยเลือกมาตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว
ตัวไหนคะ
เอส วี ไอ นะครับ
เอส วีไอนะคะมาดูกราฟประกอบนิดนึงนะคะ
ครับผม
แล้วราคาที่เหมาะสมดูถึงแนวโน้มการฟื้นตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวเอสวีไอเนี่ยเราราคาเหมาะราคาเหมาะสมอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสามห้า นะครับอย่างที่เราเรียนให้ทราบว่ามันอาจจะมีความผันผวนอยู่บ้างในช่วงระยะสั้นนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเข้าไปซื้อตัว
ค่ะ ค่ะ
เอส วี ไอ กำไรของเขาเนี่ยมันเริ่มปรับตัวดีขึ้นหลังจากที่โดนไฟไหม้นะครับจริง เอส วีไอ
ค่ะ
เป็นคนที่โชคร้ายมากเลยนะครับโดนน้ำท่วมเสร็จเจอไฟเจอน้ำแล้วเจอไฟ
อ่า
ผมว่าจะเจอครบแล้วนะฮะถ้าเจออีกทีนึงคือดินถล่มแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะครบทุกไฟธรรมชาติแล้วผมว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาได้ผ่านช่วงที่เลวร้ายแล้วเป็นการพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งนะครับน้ำท่วมก็ผ่านได้ไฟไหม้ที่คนที่คิดว่าโอ้โหน้ำท่วมเสร็จไฟไหม้มันน่าจะแย่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เริ่มมีการติดตั้งเครื่องจักรใหม่ได้เร็วกว่าที่คิดแล้วก็อัตรากำลังการผลิตเริ่มกลับมาได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็การส่งออกคือ
อืม ค่ะ
เอส วี ไอ เนี่ยเป็นผลิตสินค้าที่เป็นค่อนข้าง unique นะครับไม่ได้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆ margin จะค่อนข้างเยอะเขาก็เริ่มติดตั้งได้มากเขาเริ่มส่งมอบงานได้ให้ให้กับลูกค้าได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่สะท้อนถึงการเติบโตที่เริ่มฟื้นตัวกลับมา ในขณะที่ค่าเงินบาทอ่อนเองก็ช่วยทำให้ margin ของเขาดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เรามองไว้ราคาพื้นฐานที่เราให้ไว้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าจุด จุดสามห้า นะครับเรา recommend ซื้อนะครับแนวรับอยู่ตรงแนวรับแรกนะครับอยู่แถวประมาณ สี่จุดเก้า นะครับแนวอันนั้นเป็นแนวรับแรกนะครับ สี่จุดเก้า
ค่ะ
บาทแล้วก็ใช้ถ้าในการเก็งกำไรนะครับใช้ สี่จุดเจ็ดสอง เป็นจุด stop loss นะครับสำหรับการเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ สี่จุดเจ็ดสอง เป็นจุด stop loss นะคะตอนนี้มุมมองของตลาดหุ้นไทยในเดือนนี้ยังดูไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
คุณกวียังคงมองว่ายังมีแรงกดดันอยู่นะคะ โดยให้แนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด ถ้าหลุดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะคะ คุณผู้ชมคะ ส่วนโอกาสของการย่อลงมาเป็นจังหวะที่ดีของการซื้อมองในช่วงครึ่งปีหลังยังมีโอกาสลุ้น หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้ไม่รู้ว่าจากกำไรกลับมาเป็นขาดทุนหรือยังนะคะ จะขายหรือไม่ขายดียังไงช่วงหน้าค่ะ กลับมาเปิดกราฟดูรายตัวกับคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่าง ทยอยโทรเข้ามากันเลยนะคะ นาทีนี้ เซ็ต Index นะคะ ติดลบลงมา หก จุดค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดหกสอง จุดนะคะ คุณกวีคะ หุ้นในกลุ่มของพลังงานที่ขึ้นมานะคะ
ครับ
ตอนนี้คือควรจะต้องมีการบริหารพอร์ตยังไงคะ
อืม
แล้วก็คุณกวีมีมุมมองราคาน้ำมันในตลาดโลกยังไง
ครับ ราคาหุ้นกลุ่มพลังงานขึ้นมาแล้วแล้วกำลังเริ่มลงแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าดูใครดูเทคนิคปตทเนี่ยจะรู้เลยว่า downside ที่เป็นแนวต้านที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับที่เป็น
ค่ะ
trend line ลงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับถึงแม้ว่ารอบนี้จะมีพยายามเด้งขึ้นมาอยู่ในระยะหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าคนก็ยังไม่มั่นใจในหุ้นพลังงานโดยสะท้อนไปที่ตัวหุ้นปตทนะครับที่ไม่ผ่านแนวต้านแล้วก็เริ่มปรับฐานลงมาในขณะที่เราคุยกันไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นเราเห็นพันธบัตรรัฐบาลมีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มสูงขึ้นเพื่อสะท้อนภาพว่าการขึ้นดอกเบี้ยจะมีความเป็นไปได้การขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาจะนำมาซึ่งการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันไม่เป็นผลดีกับราคาสินค้า
ค่ะ ค่ะ อืม
commodity โดยเฉพาะราคาสินค้า commodity ที่ผูกโดยตรงกับมันก็คือจะมีทองคำ
อืม
และน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าราคาน้ำมันอาจจะถูกแรงกดดันนะครับจากเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์ได้ในช่วงต่อไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ
upside ของราคาน้ำมันก็อาจจะมีไม่มากสังเกตให้ดีพอขึ้นมาถึงประมาณสักหกสิบต้นๆก็จะเริ่มไปต่อไม่ได้ละนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันจะไปเจ็ดสิบจริงเหรอนะครับเพราะว่าพอขึ้นไปถึงเจ็ดสิบคนจะเริ่มหันมาคุยกันอีกไปในประเด็นเดิมที่เคยกดดันให้ราคาน้ำมันลงมาก็คือประเด็นที่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
shale gas จะมานะ
อืม
ถ้าคุณเอาขึ้นมา เจ็ดสิบแปดสิบ เหรียญเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่ shale gas ที่เคยหยุดผลิตไปหรือเลื่อนการขยายกำลังการผลิตออกไปก็จะกลับเอ้ยงั้นฉันมาผลิต shale gas
ดีกว่า
ได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ shale gas กันใหม่ดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าราคาน้ำมันมีโอกาสที่จะถูกกดดันได้ให้ดูปตทไว้แล้วกันนะครับในขณะที่เป็นหุ้นตัวแม่แม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แนวรับจะอยู่แถวประมาณ สามร้อย ห้าสิบสาม นะครับ สามร้อยห้าสิบสาม เนี่ยคือถ้าหลุดลงมาเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีตอนนี้ก็สามร้อยห้าสิบสี่ก็พยายามวันนี้พยายามเด้งที่สามห้าสามยังไม่หลุดแต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยหรือถ้าเอาแบบ
ค่ะ
confirm จริงๆเลยเนี่ยก็คือหลุดประมาณสามสี่ห้าถ้าหลุดสามสี่ห้าหรือสามห้าสามลงมาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัด
ค่ะ
ว่าเป็นสัญญาณในขาลงอีกรอบหนึ่งสำหรับตัวหุ้นในกลุ่มพลังงานเพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้ามีกำไรก็ขายนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ติดหุ้นปตทสมมติถ้าติดอยู่และขาดทุนอยู่นะครับติดหุ้นปตทอยู่นานการแกว่งตัวช่วงนี้มันมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
downside ของราคาน้ำมันด้วยเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวมันก็ไม่เยอะแล้วล่ะ
อืม
ผมก็แนะนำให้ถือนะครับเพราะว่าถ้าดูข้างบนไม่ผ่านก็จริงนะครับสำหรับตัวปตทแต่ข้างล่างเนี่ยก็ไม่ทำ new low มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ก็แสดงให้เห็นว่ามันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมมากกว่าก็คือผันผวนอยู่ช่วงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวจริงๆเนี่ยผมคิดว่าราคาน้ำมันจะกลับตัวขึ้นมาใหม่ได้เพียงแต่ว่าอย่าไปหวังว่าจะถึง
อืม ค่ะ
แปดสิบเก้าสิบ เหรียญคงอาจจะยังไม่เห็นในช่วงนี้แต่ว่ามันจะทำให้ราคาหุ้นกลุ่มปตทเนี่ยมันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีอยู่และติดอยู่ก็ให้ถือต่อนะครับ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นก็กำหนดกลยุทธ์กันนะคะ ปรับพอร์ตกันค่ะ ไปที่สายของนักลงทุนนะคะ ไปที่สายของคุณกัญญาสายแรกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากถามตัว พี ที ที จี ซี ค่ะ เพราะติดไว้ตั้งแต่ยังไม่ควบกิจการนะคะ
พี ทีทีจี
รวม
ซีนะคะ
ติดไว้แปดถ้ารวมแล้วก็ประมาณแปดสิบสี่บาทนะคะ
ค่ะ พี ทีทีจีซี
อืม
หน้ากระดาน หกสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
ครับ จริง พี ที ที จี ซี เนี่ยมันก็คงเหมือนกับภาพกลุ่มพลังงานที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้แหละ
ค่ะ
แล้วโชคร้ายนะครับ พี ที ที จี ซี เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นการผลิตปิโตรเคมีที่ใช้ก๊าซ base เป็นหลักก็คือใช้วัตถุดิบที่เป็นแก๊ส
อืม
ในขณะที่สังเกตไหมครับว่าปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยขึ้นมาได้ดีกว่าเพราะปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยใช้
ค่ะ
oil base ก็คือใช้น้ำมันในการผลิตปิโตรเคมีซึ่ง
อืม ค่ะ
เราจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงในขณะที่ก๊าซ base เนี่ยราคาก๊าซมันไม่ได้ลงมาแรงมันก็เลย margin ของตัว พี ที จี ซี ก็เลยดูด้อยเมื่อเทียบกับตัวปูนซีเมนต์ไทยตัวปูนซีเมนต์ไทยก็เลยได้เปรียบมากกว่าโดย trend line ของ พี ที ที จี ซี เองก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับก็เหมือนกับปตทเลยครับข้างบนไม่ยอมลงแต่โชคดีก็คือเหมือนกันก็คือตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่มีทำ new low มาเหมือนกันก็เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะเหมือนกันทั้งกลุ่มพลังงานนะครับไม่ได้มีความแตกต่างเพราะฉะนั้นท่านมีอยู่ผมยังแนะนำว่า
ค่ะ
ถ้าเรายังเชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวประเทศจีนเองเนี่ยเริ่มมีการอัดฉีดมาตรการเข้าไปแล้วมีการลดดอกเบี้ยลงเมื่อ
ค่ะ
เมื่อเมื่อวานสองวันที่ผ่านมามีการลดในเรื่องของ
ค่ะ
reserve ratio ในก่อนหน้านั้นลงมาอีกเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าเรายังคิดว่าจีนเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวเนี่ยผมคิดว่าหุ้นกลุ่มนี้มันก็คงจะฟื้นตัวได้เราติดอยู่ค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังอยากจะแนะนำว่าให้ถือต่อหรือถ้ามันมีโอกาสในช่วงความผันผวนในช่วงเดือนสองเดือนนี้แล้วลงมาต่ำกว่าหกสิบบาทนะครับหรือจริงๆมันแนวรับมันอยู่แถวๆประมาณห้าสิบห้าบาทด้วยซ้ำนะครับถ้าดูแนวรับข้างล่างนะครับมันจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะไปซื้อเพิ่มสำหรับตัว
ค่ะ ค่ะ
พี ที ที จี ซี นะครับลุ้นลุ้นกันว่า
ค่ะ
ถ้าทุกอย่างมันเริ่มนิ่ง ดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นไปแล้วนะครับเศรษฐกิจโลกมันเริ่มฟื้นตัวแล้ว หุ้นในกลุ่มปิโตรแล้วก็พลังงานอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงอีกสองแต่ต้องใช้เวลา
ค่ะแต่ต้องใช้เวลา ค่ะ
เป็นปีแน่ๆครับเป็นปีแน่ๆแต่ถ้าเราไม่ดาวดาวไอ้ตัวต้นทุนลงมาเนี่ยมันจะทำให้เราหลุดยากเพราะฉะนั้นที่เราลงมาก็คือพยายามหา
ค่ะ ค่ะ
downside ที่ต่ำที่สุด ว่าเอ้ยโอเคตรงเนี้ยมันดูเป็น downside ที่ค่อนข้างต่ำแล้วล่ะ
ค่ะ
ซื้อไปแล้วลุ้นกันว่าในอีกปีถึงสองปีข้างหน้าหุ้นผมเชื่อนะครับถ้าเศรษฐกิจโลกมันต้องฟื้นเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้มันต้องมา
ค่ะ
มันจะเป็นมาไม้สุดท้าย พลังงานปิโตรเคมีโรงกลั่นจะมาไม้สุดท้ายก่อนที่ตลาดจะขึ้นไป peak ที่สุด ซึ่ง peak ที่สุดเนี่ยผมมองไปสองปีข้างหน้า peak ที่สุดเนี่ยผมมองว่า new high นะฮะไม่ใช่ new high พันหกร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ
new high คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ จุดที่เคยทำไว้เมื่อนู้นน่ะจำไม่ได้แล้วปีไหนนะครับ
อืม ค่ะ อีกสองปีข้างหน้าใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าพันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย เนี่ยได้เห็นนะครับแล้วมันจะนำเลยหุ้นกลุ่มพลังงานที่จะนำขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าย่อลงมาจังหวะแนวรับที่ดีประมาณต่ำกว่า หกสิบบาทเพื่อที่จะถัวทุนลงมานะคะอ่าแล้วก็ต้องถือลุ้นยาวไปหน่อยนะคะ
ต่ำกว่าหกสิบบาททยอยเก็บ ใช่ครับ
เพราะว่าก็ติดอยู่ทุนสูงพอสมควรเอาใจช่วยค่ะ
ครับผม
ต่อที่สายของคุณวีนะคะ คุณวีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับ รบกวนถามตัวเกียรตินะครับ ผมติดอยู่หนึ่งจุดสี่ครับ
เกียรติติดอยู่ที่หนึ่งจุดสี่
เกียรติ
นะคะ
ครับผม
เค ไอ เอ ที นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงคือหุ้นตัวนี้ผมไม่ได้ดู พื้นฐานนะครับเป็นเป็นหุ้นขนส่งนะครับเมื่อก่อนเคยรู้สึกมีใครมีความนิยมค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอางี้แล้วกันนะครับแนว cut loss ของตัวเกียรติอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับถ้าหลุด ศูนย์จุดเก้าแปด เนี่ยสัญญาณไม่ดีมันอาจจะลงมาอยู่แถวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด เลยใน range ของการเทรดนะครับใช้ ศูนย์จุดเก้าแปด เป็นจุด stop loss แล้วกัน ในขณะที่แนวต้านนะครับถ้า ตราบใดที่ยังไม่ผ่านนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ แนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าสามารถทะลุกลับมาถ้าทะลุ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กลับขึ้นมาได้นะครับมันก็จะขึ้นไปทดสอบประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง นั้นก็ยังคงเป็นจุดในการที่จะ take profit อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นแนวต้านขาลงซึ่งอาจจะผ่านได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นใช้กลยุทธ์สองอันแล้วกันนะครับใช้ ศูนย์จุดเก้าแปด เป็นจุด stop loss การ rebound ให้ใช้ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นการจุดในการลดพอร์ตสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ลุ้นว่าจะทะลุขึ้นไปได้ถึง
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งห้า เพื่อลดพอร์ตออกไปทั้งหมดนะครับสำหรับตัวเกียรติอันนั้นคือเทคนิคล้วนๆนะครับส่วนปัจจัยพื้นฐาน
ค่ะเทคนิคล้วนๆ
ไม่ได้ตามจริงๆไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ไม่ได้ cover นะคะยังไง ไปตามปัจจัยพื้นฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับท่านนักลงทุนนะคะะมาที่สายสุดท้ายนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณรัชนีเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอถามตัว
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ มีทุนอยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วรบกวนไอเฟกอีกตัวนะคะห้าจุดหนึ่งแปด
อ่าขอตัวเดียวแล้วกันนะคะพอดีเวลาเวลาไม่พอแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ว่าจะถือหรือคัดดีนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับตัวของ
ตัวไหน
ดับเบิลยู เอช เอ ค่ะ
อ๋อ ดับเบิลยู เอช เอ ถือไปเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นต้อง cut นะครับเเขามีการแตกพาร์นะครับเห็นราคาลงมาตรงนี้ตกใจเขาแตกพาร์ธรรมดาไม่มีอะไร
ค่ะใช่ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ ผมว่าคิดว่าได้ประโยชน์ในเชิงของเศรษฐกิจของประเทศนะครับพอเปิด เอ อี ซี ปลายปีต้นปีต่อปีหน้าเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ในเรื่องของโลจิสติกนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่มีการเติบโตสม่ำเสมอมีกองทุนที่มีการขาย
ค่ะ
asset เข้าไปอยู่ตลอดเวลาทำให้มีโอกาสขยายงานซึ่งซื้อเหมราชมาเองได้ที่ดินมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะขยายตัวในอนาคตมันมีมีโอกาสเยอะแล้ว
ค่ะ
บี โอ ไอ ปีที่แล้วอย่าลืมนะครับขอสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เขาจะเริ่มมาการเริ่มมาเช่าโรงงานหรือเริ่มมาซื้อที่ดินก็ช่วงปีนี้หรือปีหน้าแล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุด
ค่ะ เพราะฉะนั้น
บี โอ ไอ เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ให้ถือไม่จำเป็นต้อง
ตัวนี้ถือ
cut loss นะครับสำหรับตัวนี้ ดับเบิลยูเอช
ค่ะ
เอ นะครับ
ดับเบิลยู เอช เอ นะคะ ถือนะคะ ส่วนตัวอื่นต้องขออภัยนะคะ เวลาหมดแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
มาที่ Set Index ทิ้งท้ายกันค่ะ ตอนนี้ร่วงลงมาแล้ว
หลุดแล้ว
สิบสอง จุดนะคะ สูงสุดที่สุดเลยนะคะ ก็ลงมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ คุณกวีคะ
ครับผมก็ปกติครับเพราะเราคิดว่าหลุดอยู่แล้วเพราะแนวรับแรกก็หนึ่งสี่แปดศูนย์เหมือนเดิมนะครับแนวรับที่สอง
ค่ะ
หนึ่งสี่หกศูนย์อย่าเพิ่งกลัวตลาดมากนี่ต้องบอกนิดนึงนะครับหลายคนจะกลัวตลาดว่าเอ้ยมันจะลงไปพันสองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าด้วยสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกที่ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นยุโรปก็ฟื้นตัวจีนเองก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจอเมริกาก็ฟื้นตัวไทยเองผมก็เชื่อว่าไม่ถึงขนาดหดตัวแล้วกำลังจะเริ่มดีขึ้นโลกเรายังยังมีข้อบวกคือสภาพคล่องเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เงินเฟ้อค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าโอกาสในการปรับฐานลงมาเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเข้าไปลงทุนมองว่าครึ่งปีหลังตลาดน่าจะดีขึ้นนะครับฮะแต่เน้นนิดนึงนะครับกรุณาหาหุ้นพื้นฐานตัวใหญ่ๆไว้เป็นหลักนะครับอย่าเพิ่งเล่นหุ้นตัวเล็กนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะครับในรอบที่มีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
rebound ขึ้นมา พันหกร้อย นะครับ
ค่ะ นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ จากรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกวีชูกิจเกษมค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผมครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์คุณกวีได้ในรายการ Stop Loss นะคะรวมถึงนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยด้วยค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ